โอเคครับบันทึกแล้วเนาะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสำหรับชาว ราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์ คือผู้ที่เกิดในเดือนสิงหาคมนะครับขอบคุณมากนะครับที่ยังติดตามรับชมรับฟังอนุชาอยู่ ลมแรงนะครับลมแรง นะตอนนี้ก็ห้าทุ่มกว่าๆแล้วนะครับคือที่คือผมยังไม่ได้หลับ ยังไม่ได้หลับเลยเพราะว่าเนื่องจากเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลมานะครับคือพบตัวผมอะไม่ได้เป็นไรละ ตัวผมมาฟื้นแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วแต่ว่า คนในครอบครัวก็มีบางคนที่เขายังสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงอยู่นะครับก็ สู้ๆกันไปนะครับ ตอนนี้ผมกลับมาถึงบ้านง่วงมากๆนะครับตอนนี้ห้าทุ่มกว่าแล้วนะตอนที่อัดคลิปเนี่ยง่วงมากๆแต่ว่า มันนอนไม่หลับ นะครับ ก็เลยคิดว่าอัดคลิปดีกว่านะครับคือทำอะไรหาอะไรทำให้มันง่วงนอนมันจะได้หลับๆได้นะครับ ปกตินะครับถ้าใครติดตามรับชมรับฟังอนุชามานานแล้วเนี่ยปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่ ปีน่าจะเป็นปีที่ห้าแล้วนะครับที่อนุชาทำคลิปบน YouTube นะครับก็มาบ้างหายบ้างมาบ้างหายบ้างนะครับแต่ก็ขอบคุณที่ยังติดตามรับชมรับฟังอยู่เนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองนะครับไม่ได้อยู่ที่คำทำนายของหมอดูแล้วก็ไม่ได้อยู่ที่ลมปากหรือว่าวิธีการทำนายแบบไหนแต่ว่าอยู่ที่ก้าวย่างของเราเองการตัดสินใจของเราเองแล้วก็ การเลือกชีวิตในทิศทางที่เรากำหนดเองไม่ใช่หมอดูกำหนดให้นะครับตามนี้เนาะครับถ้าใครเพิ่งเข้ามารับชมรับฟังอนุชาครั้งแรกเนี่ยอนุชาทำนายโดยการใช้ไพ่นะครับไม่มีอะไรพิเศษอนุชาไม่มีความรู้ในเรื่องดวงดาวเลยนะครับดาวย้ายไปนู่นดาวย้ายไปนี่ดาวเสริฐเดินถอยหลังดาวอังคารดาวพุธอะไรเนี่ยอนุชาไม่รู้เรื่องเลยนะครับอนุชาใช้การเปิดไพ่อย่างเดียวนะครับคืออาจจะไม่เหมือนหมอดูท่านอื่นนะครับที่เขามีความรู้มากกว่า แต่อนุชาก็ ดูในทิศทางของอนุชานะครับคือคือถ้า มันจะแม่นหรือไม่แม่นเนี่ยอะไรเนี่ยก็กราบขออภัยด้วยนะครับเนาะ โอเคครับราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์ผู้ที่เกิดในเดือน สิงหาคม คลิปนี้ก็คือคลิป ดูในรอบ สามสี่ เดือนเนี้ยนะครับคือเอาเอาเอาคือยังไม่ได้ไม่ได้เจาะไม่ได้เจาะว่าเป็นเฉพาะเดือนนะ ตอนนี้นะณตอนนี้ที่บันทึกคลิปเนี่ยคือช่วงเดือน มกราคมแต่ว่าผมจะดูในช่วง สามสี่ เดือนเนี้ยนะครับ สามสี่ เดือนเนี้ยประมาณมกราคมกุมภามีนาเมษาเนี่ย ว่าทิศทางโดยรวมเนี่ยมันจะเป็นเช่นไรนะครับคือผมก็ไม่ได้ไม่แน่ใจนะว่ามันจะไปเหมือนกับหมอดูท่านอื่นหรือเปล่านะครับเพราะว่า คือผมก็ฟังหมอดูท่านอื่นมาเหมือนกันฟังฟังในที่นี้คือก็คือว่าเปิด YouTube ฟังหมอดูท่านอื่นเขาทำนายมาเหมือนกันว่าทิศทางของราศีต่างๆจะเป็นเช่นไรนะครับเพราะว่าผมเนี่ย ดูไม่ใช่เพื่อเลียนแบบใครเพราะว่าผมผมเองก็ทำคลิปมานานพอสมควรเหมือนกันประมาณห้าปีแล้วนะครับดูเพื่อไม่ได้เลียนแบบใครแต่ว่าดูเพื่อดูซิว่า หมอดูท่านอื่นๆเนี่ยที่เขาดังๆเนี่ยที่เขามีชื่อเสียงหลายๆท่านเนี่ย เขาดูคำทำนายเนี่ยมันไปในทิศทางไหน แล้วผมเนี่ยเวลาเปิดไพ่ออกมาเนี่ยมันไปในแนวทางเดียวกับเขาหรือเปล่าหรือว่าแหกคอกจากเขาออกมาถ้าผมแหกคอกจากเขาออกมาเนี่ยแสดงว่า ผมมั่ว ผมผิด ผมไม่แม่น แต่ถ้าสมมติว่าผมเปิดไพ่มาแล้วเนี่ยคำทำนายมันใกล้เคียงกับของหมอดูท่านอื่นๆเขาเนี่ยเออผมก็จะได้ใจชื้นว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ มีสมาธิเพียงพอหรือว่าเราก็เออเอ้ย คำทำนายจากไพ่ของเราเนี่ยมันก็โอเคนะมันก็เกาะกลุ่มไปกับเขาไม่ใช่เพื่อจะเลียนแบบใครเพราะว่าผมผมก็ทำมาหลายปีเหมือนกันผมผมก็ไม่ได้ไปไปอยากจะไปเลียนแบบใครหรือว่าไปสนใจอะไรของใครแต่ว่าผมเป็นคนน้ำไม่เต็มแก้วไงคือถ้าใครเขาดีกว่าเราเราก็ดูแบบอย่างที่ดีเพื่อมาปฏิบัติตามแต่ว่าไม่ได้เลียนแบบแค่ เห็นคำทำนายฟังคำทำนายของเขาแล้วเรามาเปรียบเทียบว่าเวลาเราเปิดไพ่ของเราดูเองเนี่ยมันโอเคไหมมันใกล้เคียงกับเขาไหมถ้าใกล้เคียงก็สามารถที่จะนำมาบอกกล่าว ให้กับทุกๆท่านได้รับฟังได้ นะครับเออเนาะแต่ ก็อย่างว่าเนาะอยู่ที่วิจารณญาวิจารณญาณนะครับโอ้โหยาวเลยเกริ่นซะนานเลยนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์โอเคเข้าเรื่องนะครับดูเรื่องการงานกับการเงินเท่านั้นนะครับเรื่องความรักเนี่ยไว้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 ว่างๆก่อนนะครับการงานกับการเงินในช่วง สามสี่ เดือนเนี้ยนะครับ ราศีสิงห์เนี่ยผมเปิดไพ่มานะครับ ผมเปิดไพ่มาห้าใบเอาเรื่องการงานก่อนเปิดไพ่ห้าใบการงานเนี่ย คือมันมีไพ่ดีถ้าสามใบแล้ว แต่ดีเนี่ยมันดีดีจริงๆนะคือมันดีเลยคือดีสามใบ มันไม่ใช่ดีแบบปานกลางนะมันดีเลยล่ะคือสามใบมันดีแต่ที่สองใบที่เหลือเนี่ยมันแย่ ใช้คำว่าร้ายก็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 ว่าได้เหมือนกันแต่ว่าร้ายเนี่ยมันมีแค่ใบเดียวอีกใบหนึ่งมันแย่ ร้ายร้ายกับแย่เนี่ยมันคนละความหมายนะบางทีมันแย่ก็มันก็แย่แต่ว่ามันร้ายเนี่ยมันคือมันเจ็บมันปวดมันอะไรเลย น้ำหนักดี น้ำหนักดีคืออะไรคือ ห้าใบเนี่ยมันมีไพ่ที่ดีสามใบ ใบที่ไพ่ที่ไม่ค่อยดีสองใบ ไม่ดีเลยล่ะสองใบเออมันก็ดูว่าเฮ้ยอย่างน้อยไพ่ดีๆมันยังเยอะกว่าแต่ใช่ว่าไพ่ดีๆเยอะแล้วมันจะชนะไพ่แย่ๆได้หมายถึงว่าอย่าไปคิดอย่างนั้นเสมอไปว่าเฮ้ย อะไรที่มันดีมากกว่ามันจะชนะอะไรที่มันแย่ๆได้เพราะว่าไพ่แย่ๆมันก็มีพลังเหมือนกันและมันสูสีกันดูดิดูดูดูจำนวนไพ่ดิสมมุตินะคือผมหยิบไพ่มาห้าใบเนี่ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นแบบนี้ไงถ้ามันเป็นไพ่ดีสามใบถ้ามันเป็นไพ่ดีสี่ใบแล้วมันเป็นไพ่แย่ใบเดียวเนี่ยเออมันพอดูน่าสนใจบ้างว่าน้ำหนักในเรื่องดีๆมันจะเยอะกว่าแต่เผอิญว่าเนี่ยไพ่ดีมันมีสามแล้วไพ่แย่มันมีสองมันสูสีมันยังมันยังชนะกันไม่ขาดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าอิทธิพลของไพ่แย่ๆเนี่ย มันก็ส่งผลในช่วง สามสี่ เดือนนี้ในเรื่องการงานนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรเนี่ยขอให้ใช้สติแล้วก็ประคับประคองตัว อย่าพึ่ง อย่าพึ่งก้าวกระโดด ที่พูดแบบนี้ไม่ใช่ว่าสกัดกั้นความทะเยอทะยานหรือไม่อยากให้คุณมีความทะเยอทะยาน เพราะการการที่เรามีความฝันและมีความทะเยอทะยานเนี่ยมันเป็นสิ่งดีสำหรับเราในการก้าวย่างต่อไปสู่อนาคตแต่ณตอนนี้ประมาณช่วง สามสี่ เดือนเนี้ยช่วง สามสี่ เดือนนะเอาเฉพาะแค่ช่วง สามสี่ เดือนนี้นะ สามสี่ เดือนมกราถึงประมาณต้นต้นเมษาเนี่ย มัน มันยังเหมือนกับว่ามัน ต้องฟังให้ดีๆนะประมาณมกราถึงต้นต้นเมษา มันยังเหมือนกับเป็นช่วงที่ยัง ติดขัดอยู่ ปัญหาติดขัดมีไหมมีแน่เรื่องการงานผมไม่รู้นะว่าติดขัดยังไงแต่ว่าไพ่มันขึ้นชัดเจนว่ามันมีเรื่องไม่ค่อยดีเกิดขึ้นมีเรื่องลำบากเกิดขึ้นในเรื่องการทำงานอาจจะเป็นเพราะเจอปัญหากับตัวคนหรืออาจจะเป็นเพราะปัญหากับ เนื้องานเองที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดลำบากใจไม่สบายใจบางทีบางทีอาจจะมีวีนแตกบางทีอาจจะมี ทะเลาะกันหรือว่าบางทีอาจจะเจองานที่รู้สึกว่าโอ้โหมันมัน มันผิดพลาดหรือว่ามันไม่โอเค หรือและหรือบางกลุ่มคือโควิดทำพิษ อ้างโควิดได้แน่นอนนะครับเอาเรื่องเอาเรื่องโควิดมาพูดได้กับทุกราศีจริงๆเพราะว่าทุกคนมันโดนกันทั้งโลก บางคนเนี่ยไพ่แย่ๆที่ส่งผลกระทบเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบมาจากโควิดด้วยก็เป็นได้อย่างเช่นธุรกิจการงานอย่างคนทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยโดนแน่ๆนะครับในในวิกฤตที่เกิดขึ้นตรงนี้แล้วไพ่แย่ๆเนี่ยที่มันขึ้นมาเนี่ยผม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 เตือนให้ระวังสำหรับชาวราศีสิงห์บางท่านนะแม้ว่าไพ่ดีๆจะมากกว่าแต่ไพ่แย่ๆมันก็ขึ้นมาเช่นกัน ระวังเรื่องการที่แบบเราอาจจะ เจออะไรแบบฟ้าผ่าอย่างเช่นโดนปลดฟ้าผ่าหรือว่าโดนลดเงินเดือนลดขั้นฟ้าผ่าหรือว่า คือคือมันอาจจะไม่ถึงลดขั้นผมพูดผิดอาจจะประมาณว่าลดเงินเดือนลดสิ่งที่เราควรจะได้ลงไปความก้าวหน้าของเราเนี่ยมันอาจจะถูก drop ลงไป นะไพ่โยกย้ายไม่ขึ้นเลยผมเปิดดูเนี่ยไพ่โยกย้ายไม่ขึ้นเลยเพราะฉะนั้นในช่วง สามสี่ เดือนแรกเนี่ย ไม่ได้พูดให้ใจเสียแต่ว่า ไพ่โยกย้ายมันไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปหวังอะไรทำในสิ่งที่เราพอจะทำได้ก่อน และ ในเมื่อเราพูดถึงเรื่องแย่ๆมาพอสมควรแล้วเราไปพูดเรื่องดีเรื่องดีๆมั่งเรื่องดีๆคือไพ่ดีๆสามใบ ฟังแต่เรื่องแย่ๆมาก่อนเนาะฟังเรื่องดีๆสามใบบ้างไพ่ดีๆสามใบเนี่ยไม่มีไพ่โยกย้ายขึ้นมาก็จริงแต่มันมีไพ่สบายใจขึ้นมาด้วยมีไพ่ของการทำงานที่รู้สึกว่าเออเฮ้ยแม้ว่าจะอึดอัด ถามว่าในช่วง สามสี่ เดือนเนี้ยมีความอึดอัดเกิดขึ้นไหมอย่างน้อยมันต้องมีสักอาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยมันต้องมีสักเดือนหนึ่งหรือมีสักจังหวะวันหนึ่งสองวันนะที่มันเจอเรื่องแย่ๆ แต่ ภาวะที่เหลือเนี่ยไพ่สามใบที่มันมีเยอะกว่าเนี่ยมันก็ส่งผลให้เรารู้สึกว่าเออเฮ้ย เรายังไหวเรายังสู้ได้เรายังเป็นสิงห์อยู่สิงห์ก็คืออะไรก็คือสิงโตยังเป็นแบบเจ้าป่าหรือว่ายังเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งอยู่ธาตุไฟอันแข็งแกร่งเรายังสู้ได้อยู่เรายังทนได้อยู่เรายังเชิดหน้าได้อยู่ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคแค่ไหนบางคนเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการเองด้วยซ้ำแล้วเจอโควิดอ่ะแต่ไม่ท้อไง ท้อแต่ไม่ถอยอ่ะเอาบางทีอาจจะท้อนะแต่ไม่ถอยสู้เชิดหน้าสู้ต่อไปบางทีเนี่ยแม้ว่าในช่วง ช่วง สามสี่ เดือนแรกเนี่ยมันอาจจะขลุกขลักบ้างแต่ว่าผมคิดว่าเขายังน่าจะเอาตัวรอดต่อไปได้เพราะไพ่ดีๆเนี่ยมันยังเหมือนกับแรงหนุนนำให้สู้ต่อไปแม้ว่าจะไม่มีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนอะไรคือช่วงนี้ทุกทุกราศีแหละ มันต้องประคองตัวเพราะเราไม่รู้ว่าต่อไปมันจะเป็นอย่างไรอาจจะแย่กว่านี้หรืออาจจะดีขึ้นกว่านี้ก็ได้ แต่ที่แน่ๆทุกคนได้รับผลกระทบหมด อืมแล้วผมเปิดไพ่มาเนี่ยคุณยังโชคดีที่มีไพ่ดีมากกว่าไพ่ร้ายถ้าสมมติไพ่ร้ายมันมีสามใบเนี่ยคุณเอวังพันเตเลยคุณต้องเหนื่อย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 มากมากสำหรับเรื่องการงาน นะครับ เพราะฉะนั้นเนาะก็สู้ๆแล้วกันนะครับขอให้ชาวราศีราศีสิงห์สู้ผู้ที่ทำงานราชการเป็นข้าราชการเนี่ยก็ ทำอะไรได้เท่าที่ทำก็ทำไปนะครับอืม คือ มันก็ไม่มีอะไรที่จะแนะนำมากอะเพราะว่าไพ่เนี่ยมันสูสีกัน จำนวนไพ่ที่ดีมันขึ้นมาก็จริงแต่ไพ่ร้ายเนี่ยไอ้ไพ่ใบร้ายเนี่ยผมผมไม่ได้ให้ดูไพ่นะเพราะเพื่อถ้าใครติดตามรับชมอนุชามานานแล้วเนี่ยผมไม่เคยให้ดูไม่เคยให้ดูไพ่เพราะจะลดประเด็นความดราม่าลงไปนะครับอ่าเนาะแต่ไพ่ร้ายที่มันขึ้นมาเนี่ยมีอยู่ใบหนึ่งที่มันร้ายมากๆจนทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันจะเจอตอนไหนแค่นั้นเองประมาณ สามสี่ เดือนเนี้ยมันจะเจอสถานการณ์แบบนี้ตอนไหนหรือใครจะเจอราศีสิงห์คนไหนจะฟุกเจอเพราะไพ่ใบเนี้ย ให้เอาให้เอาไปเดากันเล่นๆง่ายๆ คือมันเป็นไพ่แห่งการสิ้นสุดแห่งความเจ็บแห่งความทุกข์ เออน่าจะน่าจะพอเดากันได้ถ้าคนชอบดูดวงน่าจะพอเดากันได้ว่าไพ่ใบนี้คือไพ่อะไรแต่ว่ามันขึ้นมาแค่สองใบและอีกใบหนึ่งก็เป็นไพ่ที่แย่อีกใบหนึ่งก็เป็นไพ่ที่ร้ายและที่เหลือเป็นไพ่ดีหมดเราก็เลยมองว่าเออเฮ้ยอย่างน้อยก็ยังพอถูลู่ถูกังต่อไปได้แต่ถ้าบางคนอ่ะดวงตกจริงหรือว่าแจ็คพอตจริงๆเนี่ยมันก็มีโอกาสเหมือนกันที่จะซวยในเรื่องงาน หรือว่าเรื่องธุรกิจ อาจจะไม่ถึงขนาดว่า เจ๊งแต่มันได้รับผลกระทบจนเจ็บปวดทรมานทุกข์ใจอย่างมาก อาจจะมีบางคนถ้าซวยจริงๆนะหมายถึงว่าถ้าซวยจริงๆนะแต่ถ้าใครยังบุญถึงอยู่บุญยังรักษาอยู่เนี่ยน่าจะพอถูลู่ถูกกลางเอาตัวรอดไปได้และอิทธิพลของไพ่ดีๆเนี่ยยังส่งเสริมคุณอยู่ให้คุณสามารถถูไถไปได้ นะไม่ว่าจะทำงานอะไร เรื่องเงินนะครับเรื่องเงินเปิดไพ่มาเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันจะดีมากแต่ว่า มันก็ไม่ได้ร้ายเช่นกันคือคือมันออกทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินนะมันออกไปในแนวกลางๆแต่เงินเนี่ยมันได้เปรียบกว่าเรื่องงานหน่อยเพราะว่าผมเห็นจากไพ่เนี่ยไพ่ไพ่การเงินนะ ไม่มีไพ่ร้ายขึ้นมาเลยอันนี้ก็น่ายินดีไม่มีไพ่ร้ายขึ้นมาเลยแต่แต่ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันออกไปในแนวกลางๆมันยังไม่ถึงที่สุดมันยังไม่พีคที่สุดมันยังไม่พีคที่สุดและมันยังไม่ใช่จังหวะที่ดีที่สุด มกรากุมภามีนาแล้วก็ต้นเมษาต้นเมษาหน่อยๆประมาณนั้นนะเออมันยังไม่ใช่ช่วงที่พีคที่สุดแต่มันมีเงินหมุนเข้ามาทำให้เรารู้สึกใจชื้นว่ายังสามารถที่จะถูไถเอาตัวรอดไปได้ซึ่งสัมพันธ์กับการงานแหละคือการงานเนี่ยเรายังยังพอถูไถไปได้การเงินกับการงานเนี่ยย่อมสัมพันธ์กันนะคือบางคนเนี่ย ถ้าจะบอกว่าการเงินกับการงานไม่สัมพันธ์กันนะแสดงว่าคุณทำงานกับ ทำงานอย่างหนึ่งกับหาเงินอย่างหนึ่งคนละคนละอาชีพคนละคนละจุดกันซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ในในหลายๆคนนะมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าบางคนเนี่ยทำงาน เป็นข้าราชการหน้าเดียวขายของหน้าเดียวอย่างเงี้ยเขาก็ได้เงินมาขายได้มากก็ได้มาก ขายได้น้อยก็ได้น้อยเป็นข้าราชการเงินเดือนตายเงินเดือนตายตัวเขาก็ต้องได้ประมาณนั้นเท่านั้นตลอด ยกเว้นแต่จะมีการเปลี่ยนปีเข้าปีใหม่มีการปรับขึ้นเงินเดือนแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันจะย้อนแย้งกันเรื่องการเงินได้ มีมีได้คิดได้อย่างเดียวคือสิ่งที่จะย้อนแย้งกันเรื่องการเงินคิดได้อย่างเดียวคือ การหาเงินที่ไม่ถูกต้องการเล่นการพนันการเล่นหุ้นการเสี่ยงโชคอ่ะ เอ้ยเสี่ยงโชคนี่ถือว่าไม่ถูกต้องหรือเปล่าก็อาจจะถูกต้องอ่าแต่แต่ขอให้เล่นบนดินแล้วกันเนาะเอออ่ะ การเสี่ยงโชคคืออยู่ดีๆเนี่ยเราทำงานต้องต่อยของเราอยู่เนี่ย เงินเดือนก็ได้น้อยแต่ว่าเสี่ยงโชคแล้วมันได้เงินเพิ่มขึ้นมามันทำให้เรารู้สึกว่ามีเงินอู้ฟู่ขึ้น คือโชคลาภฟุกๆหรือว่าเสี่ยงโชคเล่นการพนันขันต่อแล้วมีดวงทางด้านนั้นเข้ามา เออเนี่ยคือการคือการได้เงินอันย้อนแย้งจากความสัมพันธ์ในเรื่องการงานและการเงิน แต่คุณที่ผมเปิดมาเนี่ยมันไม่มีไพ่เหล่านั้น มันไม่มีไพ่ของการเสี่ยงโชคแล้วปัง นะแต่บางคนก็อาจจะดวงถึงวาสนาถึงอาจจะได้ก็ได้นะครับอาจจะได้ก็ได้แล้วแต่แต่ว่าผมเปิดไพ่มามันมันไม่มีไพ่นั้นมันเป็นไพ่การเงินที่ปานกลางแต่โชคดีอย่างที่พูดไงว่ามันไม่มีไพ่ร้ายขึ้นมาเลย และที่สำคัญนะครับอันนี้ผมฟังนะผมฟังจากหมอดูท่านอื่นๆเนี่ย ผมฟังจากเขานะอันนี้ต้องบอกออกตัวก่อนว่าฟังจากเขาเนี่ยเพราะเขาดูเรื่องเรื่องดวงดาวเรื่องอะไรเนี่ยซึ่งผมไม่เข้าใจเขาบอกว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องปุตตะ ปุตตะ ดาวบุตรบริวารหรือว่าดาวแห่งความสำเร็จคือปุตตะผมก็ฟังหลายๆท่านก็พูดแบบนี้นะประมาณนี้นะราศีสิงห์อะ ส่วนผมเปิดมาเนี่ย ผมไม่มีไพ่เกี่ยวกับปุตตะขึ้นมาหรอกเพราะว่ามันไม่มีไพ่อย่างนั้นอยู่แล้วนะครับในสำหรับไพ่ของผมที่เปิดขึ้นมานะแต่ว่าผมเปิดไพ่ขึ้นมาเนี่ยมันมีไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการได้เงิน การได้เงินมาจากความเมตตาการได้เงินมาจากความสงสารการได้เงินมาจากการช่วยเหลือ ซึ่ง เราจะมองเอาเอาผมมองนะผมมองผมมองจากตัวผมเองนะมองจากไพ่กลุ่มนี้ที่มันอาจจะคล้ายๆกับหมอดูท่านอื่นก็คือ ไพ่มันแสดงถึงความเมตตาอาจจะเป็นความเมตตาจากลูกเราลูกเรา คือลูกเราเนี่ยทำงานหาเงินได้มาเนี่ยเมตตาในที่นี้ไม่ใช่ว่าเขาสงสารแต่ว่าเมตตาคือความห่วงใยความเอาใจใส่กันได้เงินมาแล้วก็มอบให้แม่มอบให้พ่อเออเนี่ยคือบุตรที่ดีลูกเต้าที่ดีบางทีเราอาจจะได้เงินจากลูกหลานหรืออาจจะได้เงินจากจาก จากบริวารหรืออาจจะได้เงินจากคนที่เขารักเราอย่างที่บอกไงเป็นไพ่ของความเมตตาอาจจะได้เงินจากคนที่เขารักเราห่วงใยเรา เออไม่ว่าจะเป็นเจ้านายไม่ว่าจะเป็น ลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าเราอ่าอันนี้ก็มองได้มองได้ในมุมนี้อีกเช่นกันว่าเออเฮ้ย ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีโควิดเนี่ยมัน ทำพิษแล้วเราเนี่ยค้าขายสินค้าเนี่ยมันติดขัดมีปัญหาแต่คนรอบๆข้างหรือว่าลูกค้าที่คุ้นเคยกับเราเนี่ยเขาก็มาอุดหนุนเราเพราะว่าเขาเป็นห่วงเราแล้วก็เขาก็ไม่อยากจะไปอุดหนุนคนอื่นเพราะว่าเขาเห็นใจแล้วมีความผูกพันกันมันก็เกี่ยวข้องกับความเห็นใจเกี่ยวข้องกับการเอาใจใส่ช่วยเหลือดูแลกันเห็นไหมไพ่เนี่ยไพ่เนี่ยมันบ่งบอกว่าเงินนะที่เราจะได้มาเนี่ยอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยมาจากความสงสารความห่วงใยและความเมตตาและความเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน อ่านะอาจจะเกิดจากความรัก ของลูกหลานหรือว่าคนใกล้ตัวหรือว่าความรักของลูกลูกค้าลูกค้าที่มีต่อเรามาซื้อของของเรามาอุดหนุนกิจการเรามาสนับสนุนการงานของเรา ทำให้เรามีเงินมีทองเพิ่มขึ้น อาจจะไม่มากแต่ว่าเงินก็มันก็ได้มาจากความความเมตตาเหล่านั้น อืม ถ้าใครอ่าถ้าถ้ามองประเด็นเนี้ยมองประเด็นปุตตะเนี่ยซึ่งผมผมดูไม่เป็นหรอกนะเอาตรงๆเรื่องดวงดาวเนี่ยแต่ไพ่ความเมตตามันขึ้นมาเนี่ยมองได้ว่าบางทีเนี่ยถ้ามองเรื่องลูกนะอาจจะมีลูกที่ดีช่วยเหลือเราหรือว่าลูกมันมันหาเงินได้หาเงินหาทองได้ก็ก็มาช่วยเหลือจุนเจือพ่อแม่หรือบางที เราได้รับเงินจากพ่อแม่ เออเนี่ยคือความเมตตาความการช่วยเหลือเราเนี่ยได้รับเงินจากพ่อแม่ ในช่วงที่เราขัดสนติดขัดอยู่เนี่ยเราได้รับเงินช่วยเหลือจากพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือใครก็ตามแต่ที่เกื้อหนุนจุนเจือเรา เออ มองได้หลายมุมนะมองได้หลายมุมแต่ว่ามันเป็นมุมแห่งการเกื้อกูล นะครับเป็นประเด็นสำคัญ นะเป็นประเด็นสำคัญเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาค่อนข้างเด่นชัดส่วนเรื่องอื่นๆนะในเรื่องการเงินนะมันก็เป็นไพ่ปกติธรรมดาเป็นไพ่แห่งการได้เงินมาจ่ายออกไปได้เงินมาจ่ายออกไปแต่ว่า มันมีการหมุนเวียนที่ดี ซึ่งมันดีกว่าเรื่องการงาน นะผมว่าดีกว่าเรื่องการงาน แต่ว่าไม่ได้ดีไม่ได้ดีมากนะครับเอาง่ายๆสรุปภาพรวมนะครับทั้งหมดทั้งเรื่องการงานและเรื่องการเงินสำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยในช่วง มกราถึงต้นเมษาเนี่ย ค่อนไปในทางที่ดีอ่ะถ้าจัดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆขึ้นไปที่ว่าชีวิต แม้ว่ามันจะมีเรื่องราวที่ไม่ค่อยสบายใจในเรื่องการงาน อืมแต่ว่า ยังพอถูไถเอาตัวรอดไปได้ผมไม่ได้ดูภาพรวมนะเพราะผมก็ฟังมาเหมือนกันว่าหมอดูท่านอื่นเขาบอกว่า ดาวอริ มันทับตัวหรือว่าดาวอริมันอันโจมตีอะไรราศีสิงห์อยู่เนี่ยเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรอื่นๆเนี่ยผมไม่ได้ผมไม่ได้ไปผมไม่ได้ไปโฟกัสเลยนะเพราะว่าผมการดูดวงของผมเนี่ยผมเคยบอกแล้วบอกและลูกค้าที่มาดูดวงกับผมทุกคนนะผมบอกแล้วว่า ดวงสุขภาพผมไม่ดูเพราะผมใช้การเปิดไพ่เอาเพราะผมไม่รู้เรื่องดวงดาว และคนที่จะให้คำปรึกษาคุณในเรื่องสุขภาพได้ดีที่สุดไม่ใช่หมอดู แต่เป็นหมอจริงๆคือแพทย์ เขาให้คำปรึกษาได้ดีที่สุดเขาวินิจฉัยได้แม่นที่สุดเขาดูแลและให้ยาคุณถูกต้องที่สุดไม่ใช่ให้คุณมาดูดวง เพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพ ผมไม่สนเลยนะครับใครมาถามผมเรื่องสุขภาพเนี่ยผมมีกติกาชัดเจนว่าผมไม่ดูเรื่องสุขภาพอยู่แล้วถ้าคุณอยากดูเรื่องสุขภาพให้ไปฟังหมอจริงๆพูดหมอจริงๆคือแพทย์ที่โรงพยาบาลไม่ใช่ฟังหมอดู ตามนี้นะเข้าใจเนาะโอเคครับ ก็ขอบคุณมากครับที่รับฟังจนจบเนาะ คำพูดใดไม่เหมาะสมคำพูดใดไม่สมควรก็กราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับดีแล้วนะคลิปนี้ที่ผมทำเนี่ยทำให้ผมง่วงนอนขึ้นเยอะเลยผมหวังว่าผมคงจะหลับได้ นะช่วงนี้ก็เครียดหน่อยเครียดนิดนึงนะเออก็เลยอัดคลิปความจริงนะกะจะกลับมาบ้านแล้วนอนหลับเหมือนเนี่ยไม่ไหวแล้วแต่ว่าพอมาถึงปุ๊บไม่หลับ อืม ก็เลยต้องอัดคลิปขอบคุณมากนะครับชาวราศีสิงห์ที่รับฟังจนจบนะครับ ที่ทู่ซีรับฟังจนจบ <laughs> ขอบคุณมากครับสวัสดีครับคำพูดใดไม่เหมาะสมคำพูดใดไม่เหมาะสมคำพูดใดไม่สมควรก็กราบขออภัยด้วยนะครับเบลอไปหมดแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ